ของ BKK นะครับที่ทางร้านเรานำมารีวิว จะเป็นระบบไฟ MMA 650 นะครับ และตู้ตัวนี้มาพร้อมกับฟังก์ชันการใช้งานได้ถึง 3 ปุ่มปรับ พร้อมค่าบอกสถานะถึง 2 หน้าจอ ตู้เชื่อมตัวนี้สามารถเชื่อมได้ทั้งเหล็กและสแตนเลส ช่วงท้ายคลิปเราจะมีรีวิวการเชื่อมให้ดูนะเรียกได้ว่าจัดเต็มเลยตามภาพที่ได้เห็นนะครับ เริ่มจากสายเชื่อมก่อน สายเชื่อมจะยาวอยู่ที่ 10 เมตรนะครับ แล้วก็จะเป็นคีมจับหัวออกเซมิกอย่างดี ข้างในเป็นทองแดงแท้ทนความร้อน สายดินสีดำยาว 3 เมตรที่แถมให้ ถุงมือมีให้คู่หนึ่ง แปรงเคาะขี้สแลกพร้อมหน้ากากเชื่อม คู่มือการใช้งาน และที่พิเศษนะครับ ทางร้านเราจะแถมแว่นตัดแสงของบอนชิไปให้ฟรีๆ1ชุดนะครับ แว่นตัวนี้มูลค่า 390 จะเป็นตัวเลนใสใช้งานได้จริงนะครับ ทางร้านเราจะไม่ได้เอาแว่นที่ขายกัน100มาแถมให้นะครับ พวกนั้นใช้งานไม่ได้ เราแถมแว่นตัวดีให้เลย เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวตู้เชื่อมกันนะครับ BKK 3 ปุ่มปรับ วิธีการใช้งานนะครับ คุณลูกค้าต้องการใช้ไฟเท่าไหร่ ก็ปรับไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ค่าตัวเลขบวกลบต่างกันนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ ตู้ตัวนี้เชื่อมได้ตั้งแต่ 2.6 3.2 และก็ 4 มิลและสแตนเลสนะครับ ถ้าปรับเต็ม max ก็จะเป็น 650 นะครับผม เดี๋ยวเราดูโดยรอบๆตัวตู้เชื่อมนะครับ BKK สีฟ้าสวยเลยนะครับ ตู้ตัวนี้จะเป็นไซส์ขนาดใหญ่นะครับ บอร์ดแผงวงจรใหญ่ทำมาตอบโจทย์การใช้งานทนๆนะครับ มีขอบกันกระแทก4ด้านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะครับ จะมีพัดลมระบายความร้อนขนาดใหญ่ และตู้ตัวนี้มีระบบ safety นะครับ ระบบสำรองไฟ พอผมปิดสวิตช์ประมาณ 5 วินาทีเครื่องถึงหยุดทำงาน ป้องกันไฟตกไฟช็อตไฟกระชากนะครับ และที่พิเศษสวิตช์เปิดปิดของเขายังเป็นเบรกเกอร์นะครับผม ปลอดภัยหายห่วงเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะทำการทดสอบตู้เชื่อม BKK โดยการเชื่อมลวด 4 มิลของยาวาต้านะครับ และทางร้านเราจะใช้สายเชื่อมยาว 15 เมตรในการทดสอบเพื่อดูประสิทธิภาพตัวเครื่องนะครับ เดี๋ยวถ่ายสายให้ดูเป็นวงกว้างนะครับ ยาวถึงคนเชื่อมนะครับ ไม่มีแหกตานะครับ และทางร้านเราใช้ลวด 4 มิลในการเชื่อมจริงๆนะครับ เดี๋ยวพอเชื่อมเสร็จเราจะเวอร์เนียวัดให้ดูนะครับ ไม่ใช่ 3.2 แล้วมาบอก 4 มิลนะครับผม นี่นะครับผม วัดลวดดูก่อนเลยนะครับ วัดจากปลายก้านลวดนะครับ 3.99 4 มิลนะครับผม เดี๋ยวเราดูรอยเชื่อมกันนะครับ กินเนื้อสวยเลยครับพอครับ เดี๋ยวเราดูรอยเชื่อมกันนะครับ ทดสอบเชื่อมสแตนเลสนะครับ กับเนื้องานที่เป็นสแตนเลสและลวดเชื่อมต้องเป็นสแตนเลสนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการทดสอบแว่นตัดแสงของบอนชินะครับ ตัวนี้เลนจะใสมากเลยนะครับ เวลาเชื่อม และตัวนี้จะตัดแสงไวมากเลย ลองเชื่อมเลยครับ ยกครับ เชื่อมครับ ยกครับ นี่นะครับผมตัวนี้นะครับ แว่นตัดแสงที่แถมให้